ขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่านะครับ พันโทกมลประจวบเหมาะซึ่งได้ท่านได้มีโอกาส เข้ามาชมศิลปินชาวใต้ และท่านก็มีความรู้สึกตระหนัก ถึงศิลปินชาวใต้ของเรา ทั้งนี้และท่านก็ต้องการที่จะกอบกู้รักษาประเพณีวัฒนธรรมเอาไว้ และท่านเองก็ได้มาโดยตัวท่านเอง ทางคณะศิลปินขอกราบขอบพระคุณท่านมากและบรรดาพี่น้องประชาชนทุกคน ก็กราบขอบพระคุณท่านในวันโอกาสนี้ด้วยนะครับ เมื่อพระองค์ทรงเสด็จบัดนี้ประทับนั่ง เมื่อ พระองค์เสด็จประทับนั่งบนบัลลังก์อันเสถียร วิเชียรจันทร์ พวกคุณนางกราบก้มที่บังคมกันองค์ราชันตรัสตามไปตามการ ข้อนี้จากราชาไม่พ้นเขา ตายฟ้าหลองทลีประบาทปกเปล่าปกกระหม่อม ข้าแต่ข้าพระพุทธเจ้าคุณล่วงซอยมหาเสนาบดี บัดนี้คว้าเบื้องอยู่คุณบาทพระองค์ท่านแล้วไปค่ะ ขอบใจท่านมาก ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พระยาเพชรสงคราม นายทัพแห่งอโยธยาพร้อมแล้วที่จะทำงานตามพระราชดำรัส ทุกสิ่งทุกประการด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมพระยาค่ะ บัดนี้ก็ท่านก็ได้เข้าประจำหน้าที่อย่างเพียบพร้อมนะ แล้วในฐานะท่านพวกท่านเนี่ยก็เป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน เป็นที่ต่างหูต่างตาเราด้วยความดีตลอดมา เพราะฉะนั้นท่านจำเป็นจะต้องรู้ซึ้งถึงความเดือดร้อนถึงความเป็นอยู่ของประชาชน ในแดนดินของเมืองอโยธยาของเรา ในฐานะที่เราเป็นผู้นำประชาชนเนี่ย เราต้องมีความรู้มีความเข้าใจมีผู้สูตรสามารถที่จะใช้หลักวิชาการเพื่อแก้ไขปัญหา ให้กับประชาชนผู้อยู่ภายใต้การปกครองของเราให้เขาได้อยู่ดีกินดีมีความสุข เป็นไงบ้างหรือประชาชนในเมืองเราเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคม ตลอดทั้ง ความปลอดภัยของชีวิตประชาชนและก็ทรัพย์สมบัติของเขา ข้อนี้ชาพระยาไม่พ้นกล่าว เวลานี้ประชาชนชาวเมืองต่างก็อยู่กันอย่างปกติสุข มีความปลอดภัยตลอดทั้งชีวิตและทรัพย์สินสมบัติของประชาชน รอบรรดาผู้นำตลอดทั้งข้าราชการและความแนะนำและความคุ้มครองช่วยเหลือประชาชน ทุกสิ่งทุกประการโดยเกล้าโดยกระหม่อมแต่บางแห่งก็รู้สึกว่า ประชาชนจะถูกแบบ บีบเบ่งยิงยีบจากผู้ที่มีอำนาจ หรือว่าผู้ปกครองผู้นำทำให้ประชาชนเหล่านั้นจะต้องพบกับความเดือดร้อน โดยเฉพาะตามสถานที่ชนบทที่ห่างไกลจากความเจริญ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากผู้นำเขาเหล่านั้นจะต้องพบกับภาวะการเดือดร้อน เพราะประชาชนหรือคนในยุคปัจจุบันนี้ มักจะเจริญในทางด้านวัตถุแต่ในทางด้านจิตใจรู้สึกว่าเสื่อมทรามลงไปมาก ไม่อยู่ในบาปบุญคุณโทษ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษมักจะมองกงจักเป็นดอกบัวมองข้องชั่วเป็นของดี คนในสมัยปัจจุบันไม่เดินทางตามทางสายกลางทางพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ท่านตรัสไว้ว่ามัชฌิมาปฏิปทา คือทำอะไรไม่รักษาความเป็นพอดิบพอดีเอาไว้เลย ดีแล้วกล้วยดีเลยกล้วยหยังหยังกล้วยเนื้อเผือน ไอ้นั่นก้องกูไอ้นี่ก้องกู เวลาตายเราไม่ได้เอาเวลาเกิดไม่ได้เอาอะไรมาเวลาตายก็เราไม่ได้พาเลย อันนี้คิดว่าปนั้นนะ เพราะชีวิตคนเรานี้มาใช้โลกอยู่ชั่วครู่ชั่วยาม ถ้าคิดแล้วนะ เพราะฉะนั้น ประชาชนชาวเมืองทั้งหมดก็ต้องพยายามกลมเกลียวกันมีความสามัคคี หันหน้าเข้าหาปรึกษาหารือมีอะไรก็ช่วยกัน อยู่กันด้วยความถูกต้อง ไม่ใช่อยู่กันด้วยความทุกข์ใจ เพราะชีวิตคนเรานี่เขาได้แต่งเพลงบทหนึ่งไว้ว่า มาครวญคิดถึงชีวิตคนเรา เกิดมาแล้วตายเปล่าๆบางฝั่งบางเผา นานา เมียและไม่ได้เอาไป ร่างกายกว้างคืบยาวว่าหมู่หูคิ้วตาคนตามแข่งขารังไข่ถูกฝังถูกไฟเผาหล่น เกิดแล้วมาเป็นมนุษย์อีพองอีกุดก็ต้องตายทุกคน นิ้ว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  ตื่นเถิดนะ จงลืมตามองไป อย่ามัวโกรธหลงงมงายอยากได้ในสิ่งนานา ปัจจัยในชีวิตนี้ นั้นมีเพียง3 4 5อาหารอยู่ยาเสื้อผ้าที่พึ่งอาศัยและเครื่องแข็งไขผู้ชาย ตายแล้วไม่เหลือหลอ เอาตายแล้วไม่เหลือหลอถูกไฟเผาดอมันเสียดายเสียดาย เผาแล้วไม่มีชิ้นดีโอ้ยเผาแล้วไม่มีชิ้นดีถูกไฟเผาหีมินมันหมอกหัวควาย <laughs> เอาละเอาละเอาละ การที่เราเรียกท่านมาพบในเช้าวันนี้นะ เราต้องการเรียกท่านมาคุยกันในเรื่องส่วนตัวของเราเล็กน้อยด้วย ก็เดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า นครอโยธยานี้เป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ฉะนั้นสตรีหรือผู้หญิงก็เป็นสมบัติของพระองค์ท่านเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าว่าพระองค์ต้องการหรืออสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์นี้ก็ถือว่าไม่ผิดกฎ เพราะสมบัติของพระองค์ท่าน เหมือนกันทุกๆคนในนคร เป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว พระองค์มีสิทธิ์ที่จะให้ความรัก กับผู้หญิงที่พระองค์ทรงรักได้ เพราะฉะนั้นถือว่าพระองค์ไม่ผิด รู้สึกว่าท่านขุนหลวงช้อยเนี่ยหลักแหลมคมคายมาก เอาละ เราจะรางวัลเงินให้ถึง50 ชั่งทีเดียว เอาต่อไปนี้พญาเพชรสงครามล่ะฮะ ทำไมนิ่งอึ้งไปเลย สำหรับท่านมีความคิดเห็นเป็นไงบ้าง ไงที่เราขึ้นไป ขืนใจพระนางอมราเทวีจนกระทั่งว่ามีท้องแล้วก็หนีไปเนี่ย ไหนลองให้ความคิดเห็นบ้างสิ ว่าเรามีความผิดไหม ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า การที่ขุนหลวงช้อยได้ทูลความข้าพระพุทธเจ้ารู้สึกว่า ก็มีความคมคายไม่น้อย พระนครอโยธยาเรานี้ปกครองแบบจตุรดมสี่ นะโดยการปกครองแบ่งออกเป็นเวียงวังคลังนา หรือพระเจ้าแผ่นดินอยู่เหนือกฎหมาย สมบัติต่างๆของเป็นของพระเจ้าแผ่นดินแต่เพียงผู้เดียว นะอันนี้ถูก แต่การที่พระองค์ท่านนั้น เสวยน้ำจันทร์จนกระทั่งว่าเมามาย นะแล้วได้ขึ้นไปขอความรักจากพระนาง อุมาเทวีนั้นน่ะ ไปถึงของที่ประทับของพระนางอุมาเทวีเนี่ย หลังจากที่พระองค์ได้ทรงดื่มน้ำจันทร์จนมึนเมา พระองค์หาได้ทำเพราะความรักอันใดไม่ ข้าพระพุทธเจ้าถือว่า พระองค์ทำด้วยความเมาซะมากกว่าพะยะค่ะ หา นี่แกบังอาจพูดจาสามเอาก้าวไก่อย่างนี้เหรอเนี่ยฮะ หรือถือว่าแกเป็นถึงแม่ทัพใหญ่ แล้วจะมักใหญ่ไขว่สูง บังอาจดูหมิ่นเราแล้วเนี่ยเอาราชมันอยู่ที่ไหน จับตัวแม่ทัพที่เรื่องตัวนี้ไปตัดคอเดี๋ยวนี้ มา เรียบร้อยถูกตัดคอคนหนึ่งแล้ว ข้อนี้ช้าไปยังไง มีเรื่องอะไรอีกเหรอคุณหลวงช้อย คือการที่พระยาเพชรสงครามบังอาจพูดจาไปนั่นก็เพราะพระยาเพชรสงครามเป็นคนพูดจงไปจงมา ไม่รู้จักออมคอมหรือการเวลา ว่าสิ่งไหนควรพูดไม่ควรพูด แต่พระยาเพชรสงครามก็เป็นข้าราชการที่ดี ใจซื่อมือสะอาดอยู่ตลอดเวลา ตลอดเวลาที่ปฏิบัติราชการไม่เคยมีขาดตกบกพร่องดังพลอยสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะฉะนั้นการที่พระยาเพชรสงครามพูดจา ลื่นลือในครั้งนี้ข้าพุทธเจ้าใครที่จะข้อ อ๋อ นี่แสดงเห็นว่าเป็นพวกเดียวกันใช่ไหม ชาวตุลาผม ไปก่อนไปก่อน ออกเรือยายกันนำพึ่งเปรียวบ่ที่ มาทรงร้อนรุ่มกลุ่มใจพระทัยมา มาเสด็จจากออกจากท้องพระโรงเราท่าน กลับคืนสู่พระแก้วสุริการจะตั้งนิทานนโยธยา ราชธานี จะตั้งนิทานโยธยา ราชธานี นำท่านผู้ชมมาพบกับ เมืองเล็กๆซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านของนครอโยธยา ชื่อว่าเมืองผาภูมิ มีปลัดเมืองชื่อว่าพระยาโยธินพิทักษ์เขตเป็นเจ้าเมือง ห่างไกลจากตัวเมืองมามาก มีกระท่อมน้อยของ สามคนแม่ลูก ซึ่งในการดำรงชีวิตของเขาเนี่ยอยู่ในฐานะยากจนมาก ผู้เป็นแม่ชื่อว่านางอุมา มีลูกชายสองคนคือคมสันและก็คำสิง พร้อมด้วยเพื่อนคือนายเนยนายนุ้ยนายเท่งบักหำ วันนี้เขาทั้งหมดภายในครอบครัวนั่งคุยกันด้วยเรื่องอะไร ท่านผู้ฟังก็โปรดติดตามหาความเข้าใจต่อไปครับ อรุณเรืองเลื่องคนเลื่องล้านภาพื้นจังแจ่มชื่นแนวใน ไพรพฤกษี ระรวยรถบุษบาสุมาลีตอนเช้านี้บานแบง งอกขึ้นมารับแสงทอง ดอกลำเจียกมันเรียกร้องพมรร้อนให้บินจรมาสมสู่ เป็นคู่สอง แสงระวีสีเหลืองนี่ซึ่งเรื่องรองญาติละอองน้ำค้าง ไม่สร้างสา ชนีอ่อนโยนตัวนี้ระรัวรองไก่แก้วกองขนาน บนเนินป่า เมื่อจะกล่าวถึงกระทอมของนางอุมานางปรึกษาปรองดอง พร้อมด้วยลูกสองคน นี่ คมสันและก็คำสิงลูกของแม่ทั้งสอง ถึงแม้เราจะเป็นชาวไร่ชาวนาที่ยากจนข้นแค้นหาเช้ากินค่ำ แต่แม่ภูมิใจนะลูกที่แม่ได้พยายามอบรมสั่งสอนลูกแม่เป็นคนดี มือของลูกไม่เคยทำความชั่วเลย นี่คือสิ่งที่แม่ภูมิใจนะลูกนะ ความรู้ของลูกนะเพียงแค่ชั้นป .4 เท่านั้น เพราะแม่เองจนนะลูกไม่มีปัญญาที่จะส่งให้ลูกเรียน ถึงขั้นมหาวิทยาลัยเพราะความยากจนบังคับ ใช่ครับแม่ครับ ลูกทั้งสองคนมีความรู้แค่ชั้นป .4 ก็รู้สึกภูมิใจแล้ว นะ ครับแม่ อ่านออกเขียนได้ก็บุญอยู่แล้วครับแม่ไม่ต้องห่วงหรอก ถึงแม้ว่าเราจะยากจนข้นแค้นก็พยายามทำงานก็ไปเถอะ นะ เหลือจากนั้นจะได้ทำบุญสุนทานซะบ้าง ใช่จ้ะลูก เพราะการทำบุญสุนทานนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เป็นการที่ไม่ประมาทคนที่รู้จักทำบุญคือคนที่ไม่ประมาทนะจ๊ะ ในการทำบุญเปรียบเสมือนขนทรัพย์ออกจากเรือนไฟไหม้เพราะร่างเรือนของเราทุกรูปทุกนามเป็นของที่สมมุติขึ้นมา คนที่ไม่ประมาทคือคนที่รู้จักทำบุญนะ ลูกของแม่จะต้องมีใจบุญใจกุศลต้องมีธรรมะประจำจิตใจนะลูก ครับแม่ครับ พวกเราจะอยู่ในคำโอวาทและคำสั่งสอนของแม่และจะไม่ดื้อรั้นแม้แต่ประการใดครับ ครับแม่พวกเราจะ ผมทั้งสองคนพี่น้องเนี่ยจะอยู่ในโอวาทและคำสั่งสอนของแม่พ่อของแม่ ให้สมกับผมนะน้องเนี่ยเป็นลูกที่กำพร้าพ่อนะแต่ผมพยายามถามเรื่องพ่อทำไมแม่ไม่บอกนะแม่ พ่อของเธอน่ะตายจากไปซะแล้วลูก แล้วเขาเป็นใครไม่ต้องถามลูกอย่ารู้เลย เรื่องนี้แม่ขอร้องเอาละผมจะไม่รบกวนใจแม่นะ เล่มั่งแต่ถึงลูกของเขา ชาติไหนดูจริง ตามใจแม่ทั้งต้นว่าพี่ลูกไม่ดื้อไม่ป่าลูกไม่ดนไม่ ได้ทั้งหมดไม่เคยสร้างความชั่วไร ลูกก็เกิดมาในฤกษ์ในยามที่ดี นั่นแหละ จริงไหมจริงผมแม่ คือว่ารู้จักสัมมาคารวะรู้จักที่ต่ำที่สูง รู้จักบาปบุญคุณโทษเพราะแม่สอนให้ลูกเป็นคนดี ไอ้หลักสำคัญนี่กูว่าปันนี้นี่พี่หลวงปันเพื่อ คือว่า พ่อแม่ของเขาก็เป็นคนดีพ่อของแกก็ต้องเป็นคนดีกันแน่นอน นั่นแหละ การพักผ่อนหลับนอนหรือการรวมเพศสัมพันธ์ ระหว่างพ่อแม่ของเขานี่ดี อันนั้นพ่อแม่ไม่เมา ไม่เห็นไม่ลาลา ไม่เห็นพ่อตื่นก็พ่อผมพ่อหนุนเรา ถ้าบอกเขาว่าแม่เลยเมาทุกเที่ย ถ้าไม่เมาเลยแม่ไม่ให้ จึงมาไปเรื่องจนว่าแม่นะ เพราะพ่อก็ไม่อ่อนทำมันไร เอาแต่กินพอมีแรงเลยอย่าลุกเดียว อะไรอะเนยฮะ ปล่อยเขาคุยตามเรื่องเขา ยับมานี่